สวัสดีครับ ผมมานะกะย่างมื้อนี้ผมกะจะมา แชร์ประสบการณ์ในการที่ผมดูคลิปเพื่อนมา จะพามาทำตะเกียงพี่น้อง ช่วงนี้หน้าลงเกี่ยวเขาเนาะผู้ละคนก็ลงไฮ่ลงนานอนอยู่ไฮ่อยู่นาบ่อยากขึ้นบ้าน ผู้ละคนก็บ่มีแสงแผงโซลาร์เซลล์คือเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมก็จะมา บอกวิธีการเฮ็ดตะเกียง ตะเกียงที่เฮาใช้ประจำวันเฮาเวลาเฮา อ่า ไปเกี่ยวข้าวนอนเกี่ยวข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเป็นน้ำมันพืชพี่น้องน้ำมันพืช ที่เฮาใส่แล้วเด้ บ่แม่นน้ำมันบ่แม่นน้ำมันพืชใหม่เด้พี่น้อง ที่เฮาเหลือจากใส่แล้วเฮาก็เก็บใส่ถ้วยใส่กวดไว้ อุปกรณ์ต่อมาก็คือไม้พี่น้อง ไม้ แล้วก็แก้ว ใส่ข้าวสารหรือว่าใส่ดินก็ได้พี่น้อง อุปกรณ์ต่อมาก็คือกระดาษทิชชู่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเริ่มมาเริ่มเลยครับผมมาเริ่มทำกันได้ อ่า เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไว้ฮะ ไปนอนไฮ่นอนนาเนาะพี่น้องเนาะ เวลาฝนตกฟ้าร้อง นี่พี่น้องเห็นว่าผมเริ่มใช้แล้วเสียบก่อนพี่น้องเสียบ ให้มันเนียน เสียบให้มันเนียนแล้วก็ปากไว้พี่น้อง เห็นไว้ ถ้าบ่มีกระดาษทิชชู่พี่น้องใส่คัตเตอร์บัตก็ได้เด้อครับเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ผมเอาแบบ แบบง่ายๆ อ่ะพี่น้องเห็นไปครับเห็นเด้อครับเด้อครับเด้อเทพี่น้องเท อืมบ่เตรียมแก้วบัด บ่บ่เป็นบ่เตรียมแก้วก็บ่ใช่ปัญหาแล้วพี่น้องปกติเขาจะใช้ให้เต็มแก้วนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากระดาษตัวนี้มันจะเป็นตัวน้ำผึ้ง ดูดพี่น้องมันจะดูดน้ำมัน อ่ะผมลองมากัน ติดบ่ล่ะติดเด้อ นี่พี่น้อง แค่นี้เขาก็ได้ตะเกียงใส่แล้วพี่น้อง เพราะว่ากระดาษ เก็บว่ากระดาษเช็ดชู่มันจะซับ ซับอ่าเนี่ยเห็นแล้วพี่น้อง ซับน้ำมันดูดน้ำมันขึ้นมานะพี่น้องนะ อันนี้ก็จะใส่ได้เวลา โอ้ คำบอกก็ว่าก็ ก็ที่เป็นเป็นสองสามชั่วโมงหมดเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ ถ้ามีประโยชน์ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ